ไปเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก่อน
ได้เป็นเรื่องปวดหัวของเหมือนแบบ
เออ แมนซิตี้
เพื่อพูดให้แบบเปรียบเปรยให้เข้าใจง่ายก็เหมือนแบบ คนรวยปวดหัว
เออไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร
วันนี้จะขับรถไปคันไหนออกจากบ้านดีวะอะไรเงี้ยแบบเดินมาเลือกกุญแจที่แบบกุญแจรถที่วางอยู่เรียงรายเอาคันไหนดีเอารถสปอร์ตเอารถกระบะเอารถ
โอ้โหน่าอิจฉาจริง
มันได้หมดอ่ะคือมัน
แต่ระวังคนรวยปีหน้านะ
ฮะ
คนรวยปีหน้าอาจจะไม่รวยก็ได้นะ อาจจะโดนหล่นชั้นก็ได้นะ
<laughs> จริงเหรอจะโดนเลยเหรอ 115 ข้อหานะ
เอา 115 โอ้โหพี่ปีนี้มีแต่คนเขาแซวกันบอกว่าปีหน้าเป๊ปไม่อยู่แล้วมั้ง เพราะไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง
อ่ะนะครับก็มันเป็นเรื่องน่าปวดหัวครับคือก็เขาก็เริ่มทยอยกลับมาเอาที่เห็น แบบเด่นชัดเลยก็เควินเดอบรอยนะครับแล้วก็เออร์ลิงฮาลันก็ทยอย
ครับ
กลับมาเป็นข่าวว่าเฮ้ยมาลงซ้อมได้แล้วเจมี่โดกูใช่ไหม
อืม
มีใครกับที่เจ็บไปตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ทยอยมาหมดเลยอ่ะ
กลับมาแล้วเป๊ปบอกว่าโอ้โหนักเตะหลักทยอยกลับมาครับปวดหัวครับ
หาแลนด์เนี่ย เหรอ
เป๊ปบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมครับการที่มีตัวเลือกมากมายแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมว่าปวดหัวมาก
อือ เหรอ
ใช่นี่เขา
ก็ขายดิ
พูดไว้ <laughs>
<laughs> ปวดหัวก็ขายออกไปดิ
มันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยจะต้องแข่งขันกันเองครับแม้ว่าในช่วง2เดือนที่ฮาลันเจ็บนะครับเราจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องก็ตามแต่การกลับมาของเขาเนี่ย
ให้ไปเอาไปคิโลน่าก็ได้ อ๋อ อืม
มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับนะครับแล้วก็เราก็ยินดีที่เขาเนี่ยกลับมา
อืม อืม
นะครับเขาหายไป2เดือนเนี่ยก็ยังไม่มีใครยิงแซงเขาได้นะ
เออ
ดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกเนี่ย แม่
คุณเคยเห็นไหมว่าแมนซิตี้ เวลาผู้ตัวหลักเจ็บไปแล้วเขาจะว่าโอดครวญโอดโอยอ่ะเควิน เดอบรอยน์เจ็บไป4 เดือนอ่ะ แต่ทีมยังลุ้นแชมป์อยู่ปกติอ่ะโห
ไม่ค่อยพูดถึงเลยอ่ะ
โค้ชเขาขนาดไหนอ่ะ อย่างลิเวอร์พูลเงี้ยแบ็คขวาต้องไปเล่นเป็นแบ็คซ้าย
มัน ป๊อปจำความรู้สึก แบบนี้ กับแมนยูไนเต็ด ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ปีฟาบิโอ ราฟาเอลอะที่เฟอร์กี้จับ มันเป็นปีกอะแล้วชนะอาร์เซนอลได้ <laughs> เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอะขนาดไหนอะ
แฟนๆทีมอื่นลองพิมพ์มาคุยกับเราได้นะครับว่าคุณมีความรู้สึกแบบที่เป๊ปรู้สึกแบบเนี้ย
ครับ อืม
ครั้งสุดท้ายตอนไหนที่ปวดหัวแบบไอ้นู่นก็
อืม
น่าจะได้ลงนะไอ้นี่ก็เล่นดีไอ้นั่นก็สุดยอดทำไมไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
คือไม่ใช่ว่าแบบ ไอ้เอาใครลงดีว่าหันมาซูมานั่งสำรองแล้วก็ปวดหัวอะไรเงี้ย
เป็นอาการปวดหัวที่มีความสุข เออ แต่ผมว่าอันนี้มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าจะบริหารยังไงเหตุผลเพราะว่าอย่างแจ็ค
สุดยอด
กรีลิชอย่างเงี้ยมันก็100 ล้านนะไม่ได้เล่นเงี้ย
ใช่ก็นั่นไง
สำรองโดกูนะ ใช่ป่ะ
เนี่ยปัญหาเนี่ยเห็นปะ
เออ ก็บริหารยากเพราะว่าเชลซีอ่ะ แกมพอตเตอร์ก็เคยเจอเหตุการณ์นี้แต่ว่าเป็นในแง่ลบไงเพราะว่าตัวที่เขาได้มาก็ไม่รู้ว่าเขาอยากเซ็นหรือเปล่า
ก็อย่างแมนยูเงี้ย 100 ล้านเหมือนกัน
30 กว่าคนไง นะ
หันมาอย่าเอามันลงได้ไหม
<laughs>
ปล่อยยืมได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่าตัวแพงเหลือเกินแต่ละคน
นะครับผมนอกจากนี้ครับเป๊ปก็ยังได้กระตุ้นลูกทีมครับว่าให้ก่อความผิดพลาดให้น้อยนะครับหากว่าต้องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับเป๊ปบอกว่าไม่ได้มีแค่3ทีมที่ลุ้นแชมป์ครับแต่ยังมีท็อตแนมฮอสเปอร์มีแอสตันวิลล่านะครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อาร์เซนอลเนี่ยเขาบอกว่าก็ถือเป็นอะไรนะแบบกุมความได้เปรียบอยู่หลายอย่าง
อือฮึ ลิเวอร์พูล เออ
ลิเวอร์พูลก็สู้เป็นคู่ต่อสู้ที่ดีนะครับแต่เราเองก็ยัง
อืม
มีอะไรวะ มีโอกาสในการลุ้นแชมป์แล้วเราเองก็ต้องเดินหน้าต่อแล้วก็ต้องผิดพลาดให้น้อยนะครับ
อืม
เรารู้ว่าถ้าทำแต้มหล่นเนี่ยนะครับคุณภาพของทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะพลาดการคว้าแชมป์ด้วย
อืม ครับ
นะครับ